ตื่นมาเช้านี้นะคะ เจอกับอากาศ 9 องศาหนาวเย็นสุดๆไปเลยทำสวนมาปลูกผักก็ใส่เสื้อกันหนาวแขนยาวขายาวมาแบบนี้เลยจ้านี้กุ้งกับพี่อ้วนก็เข้าสวนใกล้ๆบ้านค่ะ
มา วัน
มาถอนผักกาดต้นเล็กๆ เพื่อไปปลูก นี่ก็ใกล้เที่ยงแล้วค่ะ แต่ว่าอากาศยังหนาวเย็นอยู่ที่ 21 องศาเลยจ้าทุกคนสองคนนะคะ ก็ช่วยกันถอนช่วยกันปลูก เดี๋ยวมารอดูความเติบโตของต้นผักกาดกันนะเที่ยงแล้วคิดเมนูอะไรไม่ออกนะคะ
เที่ยง
กุ้งก็ไปหาผักสดๆจากสวนนี่แหละค่ะนี้ต้องขอกินเมนูอุ่นๆร้อนๆแซ่บๆแล้วกันนะคะ
วัน
เพราะว่าอากาศหนาวเย็นสุดๆ ได้หัวไชเท้าเปลือกสีแดงมาค่ะ รวมถึงคะน้าดอยด้วยนะนำมาล้างนำมาเด็ดให้สะอาดก่อนที่จะนำไปใส่หม้อกุ้งกำลังปอกอะค่ะ
ก็ ที่
มันคือหัวไชเท้าเปลือกสีแดง ส่วนข้างในของเขาและรสชาติอะค่ะ ก็เป็นเหมือนหัวไชเท้าสีขาวตามท้องตลาดทั่วไปจุ่มๆล้างๆแค่นี้ก็พอนะคะ
จุ่ม
เพราะว่าน้ำเนี่ยเหมือนน้ำแข็งแช่เย็นเลย นี่จ้าได้ผักสดๆมาแล้ว1ถาด พี่อ้วนก็เตรียมหม้อพร้อมแล้วกับพี่อ้วนเนี่ยไม่ต้องกลัวอดดูหุ่นก็รู้ค่ะใส่พริกหม่าล่าชาบูลงไปผัดในน้ำมัน
อยู่ ใส่
จากนั้นก็ใส่หมูลงไปผัดผัดให้หมูมีกลิ่นหอมนิดนึงนะ
ผัด
จากนั้นก็เติมน้ำลงไปน้ำเดือดแล้วก็ใส่ผักตามลงไปได้เลยส่วนอันนี้นะคะกลายเป็นของโปรดกุ้งไปแล้วค่ะ
น้ ส่วน
มันคือเส้นมันหนึบนั่นเอง สดและฟินกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ นี่คือยอดถั่วลันเตาเด็ดมากำใหญ่ๆ
เด็ด
จุ่มในน้ำแกว่งไปแกว่งมาก็พอเพราะว่าผักที่กุ้งปลูกเนี่ยค่ะ
พอ
ไร้สารเคมีไม่ได้พ่นยาใดๆเลย ใส่ยอดถั่วลันเตาลงไปเยอะแบบเนี้ยแป๊บเดียวเขาก็ยุบตัวแล้วจ้านี่แหละจ้าหม่าล่าชาบูกลางสวนของแท้ผักสดๆ
นี่
มีพี่ๆเพื่อนๆคนไหนเห็นคลิปนี้แล้วสนใจมานั่งล้อมวงกับเราสองคนไหมจ้า นั่งตากแดดนั่งผิงไฟกินกันแบบนี้จ้า ไม่ได้ร้อนเลยนะคะเนี่ย แป๊บเดียวหมดหม้อค่ะทุกคน โดยเฉพาะพี่อ้วนกินไป3ถ้วย